สวัสดีค่ะสำหรับแลบวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ การเรียกใช้บริการ WMTS หรือว่า Web Map Tile Service ซึ่งเป็นบริการที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการแผนที่ออนไลน์ ในที่นี้ก็เราสามารถเรียกใช้บริการผ่าน โปรแกรมพวก ทำงานทางด้าน GIS เช่น QGIS หรือว่าอาจจะใช้ในลักษณะของการเขียนโปรแกรม JavaScript ในการเรียกใช้บริการได้ ซึ่งในวันนี้ก็ จะมาเรียนโดยเรียกใช้บริการจากตัว QGIS ก่อน โดยที่ การเรียกใช้บริการแผนที่ตรงนี้ก็ ผู้ให้บริการหลักๆ ปัจจุบันนี้ทั่วโลกก็มีอยู่หลายค่ายด้วยกัน แต่ว่าค่ายที่ได้รับความนิยมหลักๆสองค่ายก็คือบริษัท ESRI ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ทำด้านแผนที่ก็คือผลิตซอฟต์แวร์ที่เป็น ArcGIS ซึ่งได้รับความนิยมตรงนี้เขาก็ให้บริการพวกแผนที่ออนไลน์ตาม เป็นประเภทต่างๆ หลายประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกภาพดาวเทียม พวกแผนที่ถนน แผนที่พวกภูมิประเทศต่างๆ อีกค่ายหนึ่งที่เราใช้บ่อยๆในการพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ก็คือแผนที่ออนไลน์ หรือว่าระบบอื่นๆก็ ค่าย Google ตรงนี้ ค่าย Google ก็ให้บริการเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็คือมีการให้บริการจากหลายค่าย เช่น พวก Open Street Map ต่างๆ ก็ นักศึกษาสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Leaflet Extra GitHub ตรงนี้เขาก็จะทำรวบรวม ตัวผู้ให้บริการทั่วโลกไว้ เราสามารถไปดูได้ว่าเราสามารถเลือกใช้แผนที่ ประเภทต่างๆได้ตรงนี้ก็คือไปเข้าไปในเว็บตรงนี้ คราวนี้เริ่มต้นการใช้งานก็คือให้ทุกคนเปิดโปรแกรม QGIS Desktop ที่ลงไปคราวที่แล้วขึ้นมา เปิดใช้งานครั้งแรกก็ อาจจะช้าหน่อยนึงตรงนี้อาจจะต้องรอหน่อยนึง โดยที่ ในส่วนนี้ก็ เราจะมาเทสในวันนี้ก็คือให้นักศึกษาทดสอบเรียกใช้งาน service ที่มีให้บริการ ก่อนอื่นก็ให้ Copy URL ตรงนี้ ไว้ก่อน หลังจากนั้นให้ เมื่อเปิดตัว QGIS ขึ้นมาแล้ว ก็ให้ดูที่ด้านซ้ายมือที่เป็น ตัว แถบที่ชื่อว่า XYZ Tile ตรงนี้ก็ให้เลือกสามเหลี่ยม หลังจากนั้นให้คลิกขวาเลือก New Connection เมื่อกี้เรา Copy ตัวลิงก์ผู้ให้บริการมาไว้แล้วก็เลือก Ctrl V เพื่อวางได้เลย อันนี้เมื่อกี้เป็น ที่ก๊อปมาแรกก็จะเป็น ผู้ให้บริการคือ ESRI เป็น Street Map เพราะฉะนั้นชื่อเราก็อาจจะตั้งว่า ESRI Street Map ตรงนี้หลังจากนั้นก็ คลิกปุ่ม โอเค ตรงนี้ ก็จะพบว่า ตรง ส่วนที่แสดงผลตรงนี้ก็จะมี ESRI Street Map เมื่อเราจะเรียกแผนที่ขึ้นมาใช้งานก็ให้ดับเบิลคลิก ก็จะพบว่า ตัว layer ก็จะปรากฏอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่ให้บริการทั่วโลก คราวนี้เราก็จะสามารถซูมเข้าไปได้ว่า เราจะดูข้อมูลที่พื้นที่สุราษฎร์ธานีก็ สามารถซูมตรงนี้เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่เป็น Street Map ก็จะมีพวกเส้นถนน แล้วก็ต้องการดูข้อมูลตรงไหนก็สามารถซูมไปได้ แต่ว่าถ้าเครื่องใครประมวลผลช้าก็อาจจะต้องรอ หรืออินเทอร์เน็ตช้าก็อาจจะต้องรอตรงนี้นิดนึง เพราะว่าเป็นการดึง service มาจากตัวผ่านระบบเครือข่าย ก็คือจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ ตรงนี้ เราก็จะพบว่าก็จะปรากฏแผนที่ ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น คราวนี้ปกติเรา ตอนที่เรา add connection เราสามารถ เลือกได้ว่าจะซูม ให้ผู้ใช้ซูมได้ หรือว่าเราจะซูมได้มากที่สุด ระดับไหน ตรงนั้นก็สามารถเซตได้ คราวนี้ลองดู อีกประเภทหนึ่งสมมุติเราบอกว่าต้องการแสดงผลเป็น ตัว ภาพดาวเทียม เอา Google ดีกว่า Hybrid Map ตรงนี้เป็นภาพดาวเทียมที่จะมีตัวพวกข้อมูล พื้นฐานพวก ชื่อทางภูมิศาสตร์ตำบลมะขามเตี้ยมีชื่อทางภูมิศาสตร์ของสถานที่ อันนี้ก็จะเป็น Google ที่เป็น Hybrid Map ก็คือวิธีการก็เลือก New Connection แล้วก็ใส่ตัว URL เข้าไป อันนี้ก็จะเป็น Google Hybrid ตรงนี้จะเห็นว่าเราสามารถเลือกได้ว่าการซูมน้อยสุดเป็นกี่เลเวลมากที่สุดเป็นเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็คลิกโอเค ก็จะพบว่าด้าน X Y Z High ตรงนี้ก็จะปรากฏ เราก็ดับเบิลคลิก Google Hybrid ตรงแท็บตรงนี้ ตรง layer ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดได้ สมมุติเราเลือกขึ้นมาหลายอันพร้อมๆกันอาจจะทำให้การแสดงผลช้าก็ปิดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัว ภาพดาวเทียมของตัว Google ก็จะพบว่ามีความละเอียดค่อนข้างสูง เนี่ย เช่นที่อาจารย์ซูมตรงนี้ก็จะเป็น พวกพื้นที่ปลูกปาล์มก็จะเห็นว่าภาพดาวเทียมตรงนี้ก็ จะดูมี texture ก็คือภาพจะมีอะไรคะ เป็นรูปดาวส่วนใหญ่ถ้าเป็นปาล์ม แปลงปลูกปาล์มตรงนี้ ก็จะสามารถซูมเข้าไปดูได้ Google ตรงนี้ก็ถ้ามีเป็น พวกตึก อาคารต่างๆก็สามารถซูมเข้าไปดูได้ แม่น้ำตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำ ถ้าอินเทอร์เน็ตช้าก็ มันก็จะขึ้นมาครั้งละเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็คือจริงๆการแสดงผลภาพดาวเทียมก็ จริงๆแล้วภาพดาวเทียมภาพนี้ไม่ได้เป็นเพียงหนึ่งภาพมันก็จะประกอบด้วยทั่วโลกก็ประกอบด้วยหลายหลายภาพแต่ละพื้นที่ก็เนี่ยสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือภาพหนึ่งอาจจะซอยเป็นย่อยๆถ้าเราสังเกตเห็นเป็นจุดสี่เหลี่ยมตรงนี้ เพราะว่าถ้าแสดงผลเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวก็ จะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็ต้องใช้หน่วยประมวลผลค่อนข้างเยอะ เนี่ยเราก็สามารถซูมดูทั้งในลักษณะภาพรวมหรือว่าประเทศต่างๆอื่นๆก็ได้ ไม่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นตรงนี้ คราวนี้ แลบนี้ก็คือจะให้นักศึกษาทดลอง แอดข้อมูลแผนที่ที่เป็น service ที่ให้บริการของผู้ให้บริการทั้งหมด ตรงนี้ 5รูปแบบด้วยกัน หลังจากนั้น เมื่อ add ขึ้นมาแล้วก็คือให้ นักศึกษา capture ภาพโดยที่ ให้ทุกคนได้ภาพแล้วก็ให้ซูมไปที่จังหวัดที่ตัวเองอยู่ เช่นสุราษฎร์ธานีตรงนี้ ก็ให้เลือกพื้นที่บริเวณสุราษฎร์ธานี หรือถ้า ละเอียดได้ถึงขั้นอยู่อำเภอไหนก็ให้ capture รูปอำเภอที่นักศึกษาอยู่มา ก็คือแต่ละ service ที่เรา add เข้าไปก็คือให้ capture มา หนึ่งรูป ตรงนี้แล้วก็ใส่ในตัวไฟล์ Microsoft Word ส่ง ส่วนข้อที่ 2 ก็คือ นอกจากตัวอย่างที่ให้ในตารางนี้แล้ว ให้นักศึกษาไป เลือก แผนที่เพิ่มเติมตามที่สนใจจาก เว็บไซต์ leaflet extra github.io ตรงนี้ที่ลิงก์ให้ไปอีก 3 ชนิด เมื่อเลือกมาแล้วก็คือให้ add ใน QGIS แล้วก็เช่นเดียวกันก็คือให้ซูมไปยัง จังหวัดที่เป็นภูมิลำเนาที่นักศึกษาเองอาศัยอยู่ คราวนี้ก็ capture ลง Microsoft Word นอกจากนั้นก็คือ ให้ จากการทำ lab ก็ให้ระบุว่าถ้าเป็น Street Map เป็นการแสดงข้อมูลประเภทไหน Satellite ก็คืออะไรคะ เป็นข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมที่มีข้อมูลอะไรคะ ถ้าเป็นภาพดาวเทียมก็คือ เหมือนที่เราเห็นก็คือมันจะแสดง พื้นที่จริงพวก land cover land use ว่าพื้นที่การใช้ประโยชน์ที่ดินของบริเวณนั้นเป็นอะไร เช่น เป็นมีพื้นที่ปลูกป่ามีบ้าน มีถนน มีแม่น้ำต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็น satellite map คราวนี้ประเภทอื่นๆ ก็จะให้ลองหาดูว่าถ้าเป็น hybrid map โชว์อะไร terrain map โชว์อะไร street map road map อันนี้จะเป็นตัวอย่าง นอกจากนั้นแล้วก็คือ จากข้อที่ 2 ที่นักศึกษาเลือกแผนที่มา 3 ชนิดก็ให้ระบุด้วยว่าประเภทแผนที่ที่เราเลือกเป็นประเภทไหน ผู้ให้บริการคือค่ายไหน แล้วก็ข้อมูลที่แสดงผลเป็นยังไง เราก็เลือกจากเว็บไซต์นี้ ก็คือ leafletextra.github.io ตรงนี้ ก็ เราสามารถเลือกดูก่อนได้ เราจะวิวดูตรงหน้าเว็บ มันก็จะแสดงผลขึ้นมา เราก็ลองเลือกดูว่าเราจะเลือกตัว แผนที่ ประเภทไหนขึ้นไปแสดงผล โดยข้อสังเกตอันนึง ถ้าเราสังเกตเห็น ในตารางตรงนี้ ก็คือ ลิงก์ที่ให้บริการก็เราจะไม่ใส่ตัว .png ก็คือจะเอาเฉพาะ ลิงก์ถึงที่ตัว xyz เท่านั้น ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ อาจจะเอาเฉพาะ ส่วนที่เป็นด้านหน้าตรงนี้ ไม่ต้องใส่ .png ไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการพัฒนาแต่ละแบบ แต่ว่าตัว QGIS ในส่วนของ XYZ Tile ตรงนี้ก็คือ เราก็สามารถ Copy ลิงก์มาใส่ได้ แล้วก็ จะเห็นว่าการทำงานกับแผนที่ก็สะดวกมากขึ้น ถ้าเราเขียนโปรแกรมภาษา Python ก็สามารถรันตัว อัลกอริทึมกับภาพดาวเทียมตรงนี้ได้เลย เราไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลด ภาพจากเว็บไซต์มาเหมือนแต่ก่อน ถ้าดาวน์โหลดมาลักษณะนั้นก็อาจจะต้องใช้ พื้นที่ในการจัดเก็บเยอะ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการดาวน์โหลดก็จะค่อนข้างนานตรงนี้ ตรงนี้ก็ จะเป็นตัวอย่างการ add ให้ดู หลังจากนี้ก็จะให้นักศึกษาลอง ทดลอง add ข้อมูลมาก่อน add ข้อมูลมา แล้วก็ เมื่อใคร add ได้หนึ่ง layer แล้วก็ซูมไปหาพื้นที่ที่ตนเองอาศัยอยู่ได้แล้วก็ให้ทำการแชร์หน้าจอให้อาจารย์ดูหน่อยค่ะ แชร์มาทีละคนเลย ส่วน คนละหนึ่งคนละหนึ่งก่อน แล้วส่วนที่เหลือทั้งหมดก็ให้อัปโหลดส่งใน Google Classroom ก็แลบวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เราจะได้เรียนกันในส่วนนี้ที่เป็นการเขียน ตัว Leaflet อีกทีนึงก็คือเอาตัว ข้อมูลตรงนี้ ไปเขียนโปรแกรมเรียกแผนที่มาแสดงผลได้เหมือนกับการแสดงผลใน QGIS เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแผนที่หลายรูปแบบมากขึ้นที่จะเอาไปใช้ในตัวเว็บแอปพลิเคชันหรือว่าแอปพลิเคชันได้ ค่ะ